หากคุณต้องการร่ำรวยคนเกิดวันจันทร์ควรเน้นอาชีพที่เหมาะกับดวงชะตา ดวงวันเกิดหมอดูโบราณศาสตร์แห่งดวงชะตาที่ถูกเก็บซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยที่นี่กดติดตามไว้เลยแล้วคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ตามตำนานดาวจันทร์ได้สร้างจากนางฟ้าสิบห้าตนดาวจันทร์มีกำลังสิบห้าตามทักษะ ดาวจันทร์เป็นดาวธาตุดินธรรมชาติของธาตุดินจันทร์ซึ่งเป็นดินร่วนดินที่มีความชุ่มช่ำน้ำฉะนั้นจึงจันทร์มีความอ่อนไหวเบาบางนุ่มนวลอ่อนโยนมีเสน่ห์การเอาใจใส่เรียบร้อยการบำรุง และมีความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายดาวจันทร์จัดว่าเป็นตัวแทนแห่งอิสตรี ใจเย็นใจอ่อนขี้สงสารเชื่อคนง่ายชอบช่วยเหลือหรือช่วยเหลือเพราะสงสารเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อเอื้ออาทรมีความอบอุ่นความห่วงใยเป็นห่วงเป็นผู้ตามเป็นคนเออพะวงหน้าพะวงหลังนุ่มนวลเชื่อฟังง่ายคล้อยตามได้ง่ายจินตนาการเพ้อฝันรักครอบครัวดูแลครอบครัวการแสดงออกเห็นแก่ตัวเพื่อครอบครัว รักระเบียบวินัยในครัวเรือนช่างสังเกตแต่ไม่ใช่จับผิดนะ หากคุณต้องการร่ำรวยคนเกิดวันจันทร์ควรเน้นอาชีพที่เหมาะกับดวงชะตาการวางแผนที่ดีโชคลาภจากดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คนเกิดวันจันทร์ที่อยากจะร่ำรวยและดวงดีโดยทั่วไปเป็นคนอ่อนโยนฉลาดรอบคอบมีเสน่ห์และมีจินตนาการสูงส่วนเดือนมกราคมมักเป็นคนมีความอดทนมุ่งมั่นและมีความสามารถในการวางแผน อาชีพที่เหมาะกับดวงชะตา เพราะคุณเกิดวันจันทร์เดือนมกราคมมีนิสัยรอบคอบฉลาดมีเสน่ห์และคิดเผื่ออนาคตอาชีพที่เหมาะจะทำให้รวย ได้แก่ ธุรกิจส่วนตัวขายของออนไลน์ค้าขาย อสังหาริมทรัพย์ นักลงทุนลงทุนหุ้นคริปโตทองคำ อสังหาริมทรัพย์ งานที่ใช้การพูดและวางแผนนักขายนักการตลาดที่ปรึกษาทางการเงิน อาชีพที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์นักออกแบบ ใช้ดวงเสริมโชคลาภ สีมงคลเรียกเงินสีฟ้าน้ำเงินขาว เงิน วันดีในการเริ่มต้นธุรกิจวันพุธ ศุกร์ เครื่องรางเสริมโชคพระปางห้ามสมุทรปีเสีย หินไพไร วางแผนการเงินอย่างฉลาด เริ่มต้นลงทุนเร็วใช้เงินทำงานให้คุณเช่นกองทุน หุ้น แบ่งเงินเป็นสามส่วนรายจ่ายประจำเงินลงทุนเงินสำรองฉุกเฉิน สร้างหลายช่องทางรายได้อย่าพึ่งแค่เงินเดือนควรมีรายได้เสริม พัฒนาตัวเองตลอดเวลา อ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจและการลงทุน เรียนรู้ทักษะใหม่เช่นการตลาดออนไลน์ภาษาต่างประเทศ มี connection ที่ดีเพื่อโอกาสในการทำเงินเพิ่มขึ้น ถ้าคุณอยากให้ดูโชคลาภส่วนตัวและดวงการเงินแม่นยำขึ้นบอกเวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดได้เลยฉันจะคำนวณลัคนาราศีให้ค่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ ลักษณะนิสัยทางการเงิน รอบคอบเรื่องเงินไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยชอบวางแผนก่อนใช้เงิน หาเงินเก่งแต่ก็เครียดเรื่องเงินเพราะกลัวขาดทุนหรือเสียเงิน มักมีรายรับหลายทางมีโชคเรื่องรายได้เสริมธุรกิจหรือการลงทุน บางครั้งที่สงสารจนเสียเงินช่วยคนอื่นมากไป แนวโน้มดวงการเงิน ช่วงขาขึ้นมีโอกาสได้เงินจากการทำงานหนักหรือจากการลงทุนที่วางแผนไว้ ช่วงขาลงอาจเสียเงินเพราะความใจอ่อนหรือเชื่อใจคนผิด วิธีแก้เคล็ดหมั่นทำบุญเกี่ยวกับการให้เช่นบริจาคทุนการศึกษาหรือช่วยเหลือสัตว์ ช่องทางหาเงินให้รวยเร็ว ธุรกิจออนไลน์ขายของหรือทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย การลงทุนระยะยาวหุ้นอสังหาริมทรัพย์ ทองคำ อาชีพเสริมเกี่ยวกับคำพูดและไอเดียที่ปรึกษา วิทยากร เคล็ดลับเสริมโชคการเงิน วันนำโชคด้านเงิน วันพุธและวันศุกร์ สีเสริมโชคเงินทอง สีฟ้าน้ำเงินขาว เงิน เครื่องรางเรียกทรัพย์ ปี่เซียะ เหรียญจีนโบราณ พระศิวลี ค้าขายอะไรถึงจะร่ำรวยสำหรับคนเกิดวันจันทร์เดือนมกราคม คนเกิดวันจันทร์มักมีเสน่ห์น่าเชื่อถือเจรจาเก่ง และคนเกิดเดือนมกราคมมักเป็นคนวางแผนเก่งรอบคอบและอดทน ดังนั้นควรเลือกธุรกิจที่ใช้ทักษะการพูดการบริการหรือของที่ขายได้เรื่อยๆเพื่อสร้างความมั่นคง ห้า ธุรกิจที่เหมาะกับคนเกิดวันจันทร์ หนึ่ง ขายสินค้ามงคลเครื่องรางเสริมดวง เช่นปีเสียหินนำโชคพระเครื่องของเสริมฮวงจุ้ย เพราะคนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์และชอบเรื่องโชคลาภจะดึงดูดลูกค้าได้ดี สอง ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เช่นร้านกาแฟคาเฟ่เบเกอรี่อาหารสุขภาพ คนวันจันทร์ใจเย็นบริการดีทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการบ่อย สาม ขายของออนไลน์เกี่ยวกับความสวยงาม เช่นเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำหอมเสื้อผ้าแฟชั่น คนวันจันทร์มีเสน่ห์พรีเซนต์สินค้าเก่งขายของเกี่ยวกับความงามรุ่งแน่นอน สี่ ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว เช่นของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กคอร์สเรียนออนไลน์สำหรับเด็ก เพราะคนวันจันทร์มีความอ่อนโยนและเข้าใจความต้องการของคนอื่น ห้า อสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนในที่ดิน เช่นซื้อมาขายไปปล่อยเช่าคอนโด ที่ดิน เพราะคนวันจันทร์วางแผนเก่ง หากศึกษาดีๆ จะรวยจากอสังหาริมทรัพย์ได้ เคล็ดลับค้าขายให้ร่ำรวย เปิดร้านวันดี เปิดกิจการในวันพุธ หรือวันศุกร์จะช่วยเสริมโชคเงินทอง ใช้สีมงคล สีฟ้าน้ำเงินขาวและเงินช่วยดึงดูดลูกค้า ตั้งชื่อร้านเป็นมงคล มีความหมายดีเช่นคำว่า รวย เฮง โชคดี ทำบุญเสริมโชค บริจาคของกิน หรือเงินให้เด็กกำพร้าหรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟ เทียน